เอาละ
นายน้อยเอายังไงดีเมื่อเจอห้องพักแบบนี้ที่อังกฤษ
เล่นกูแล้ว เข้ามาก็เป็นอย่างนี้ ยังไงดี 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 เอาเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เลย ยังไงดี
หมดโสดชิลออกกำลังกายตอนเช้า
อยู่ไทยไม่เคยตื่นมาวิ่งเลยนะครับ ผมมาอังกฤษตอแหลมาก ทำมาตื่นมาวิ่งกู
ค่ะทุกคน
ปิดท้ายด้วยคลิปซ้อนำความสดใสน่ารักของเจ้าทาโร่และการลิปซิงค์สุดเป๊ะมาฝาก
อ่ะติดฝนติดฝน ไป ไปน้อง ทาโร่เท้าน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ ดูเท้าน้อง น่ารักมาก อืมอืม ติดฝนเต้นเต้นเทเต้นเต้นครั้งเดียวได้ไหมอะ
เขาบอกเปลี่ยนเป็นเพลงอะไรเนี่ยเชฟบะ
โหทุกคนให้หนูขายขำอย่างเดียวเลยว่างั้น
ติดฝน อยากเห็นซ้อปะทะ
ประธานอะไร
ดำดง น่าจะรู้ว่าดำดงที่เขาผม
หนูรู้ แต่หมายถึงให้หนูเต้นอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงคะติดฝนไง
ไม่มี ถึงชุดหนูจะไม่ <laughs> ทาโร่อีกแล้ว ยัง หกโมงเช้าเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อน ฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยหยุดเวลาจะได้ไหม จิบกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่ใน Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ ช้าลงไปได้ยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง ถ้าจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่กับฝนกับฉันด้วยกันทั้งวัน แค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฟังว่าเธอ เธอทุกวินาทีที่ใช้ชีวิตด้วยกัน